สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอพูดตรงนี้ก่อนนะว่า เพจหนึ่งนะคะมีเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นแล้วก็ ลูกค้าชอบแคปมาถามกันในกลุ่มมากว่าหรือว่าถามคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์หน้าเพจอะไรเงี้ยมากมาว่าแม่อันนี้ของแม่หนึ่งหรือเปล่าอันนี้ใช่เลขของแม่หนึ่งไหมคะอันนี้แม่หนึ่งวางไหมคะรัฐบาลไทยสรุปให้ตัวไหนคะตัวนี้หรือเปล่าคะไปเจออีกกลุ่มหนึ่งมาตัวนี้ไปเจออีกเพจหนึ่งมาตัวนี้ไปเจอในไลฟ์มาตัวนี้ตัวนั้นตัวนู้น ซึ่งหนึ่งบอกก่อนว่านั่นไม่ใช่ไลฟ์สดที่เป็นของหนึ่งจริงๆไลฟ์สดหนึ่งจริงๆนะคะลูกค้าดูด้วยณวันนี้ที่หนึ่งไลฟ์สดอยู่คือวันที่31 สิงหาคม 2563 เวลาเที่ยง 26 นาทีในขณะที่หนึ่งกำลังพูดอยู่นี้คือเวลาเที่ยง 26 นาทีนะคะเวลาเที่ยง 26 นาทีวันที่ 31 สิงหาคม 2563 นั่นคือวันนี้ที่หนึ่งไลฟ์สดนี่คือเพจจริงเพจอื่นที่เอาไลฟ์สดหนึ่งไปนั่นเป็นเพจปลอม เป็นเลขที่ให้เนี่ยก็คือจะเป็นงวดอื่นๆงวดไหนก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่งวดนี้ซึ่งงวดนี้หนึ่งยังยืนยันคำเดิมที่หนึ่งจะให้ตัวนี้นะคะ หนึ่งยังยืนยันคำเดิมที่จะให้ตัวนี้นะคะคือ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งฟัน5รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งชอบเลข5นะคะหนึ่งชอบ5มากนะคะหนึ่งชอบ5 2ตัวหนึ่งชอบ52 2ตัวหนึ่งชอบ52 55หนึ่งชอบ52อ่ะลูกค้าหนึ่งชอบ52มาก หนึ่งชอบ52 3ตัวหนึ่งชอบ572 3ตัวหนึ่งชอบ572นะคะ ฟัน5 2ตัวเน้น5225 3ตัวชอบ572หนึ่งขอพูดก่อน1ปีอ่ะ1ปีมี12เดือน1เดือนมีหวย2งวดนะคะเพราะฉะนั้น1ปีจะมีทั้งหมด24งวดหนึ่งกล้าพูดเลยว่า24งวดเล่นหวยตามหนึ่งไม่มีจนแน่นอนถามว่าทำไมถึงไม่จนลูกค้าหนึ่งให้หวยแค่นี้เองค่ะ572ลูกค้าเอาไปตัดเล่น3หางอ่ะ ก็เอาไปตัดเล่น2ตัวก็3หาง3หางแค่นั้นเล่นตามหนูทุกงวดหนูพูดเลยว่าหวยหนูเข้ามากกว่าหลุดแน่นอนถ้าหลุดอย่างเงี้ยหลุดไปหนูว่าจะไปหวยหนูจะเข้ายาวนานติดกันนะประมาณ4-5 งวดเสร็จแล้วถ้ามันหลุดอะหลุดไปจะประมาณ2งวดพอหลุด2งวดเสร็จปุ๊บมันจะกลับมาเข้าแบบเนี้ยอันเนี้ยคือถ้าคนที่ติดตามหนูมาจะรู้หนึ่งไม่ได้เพิ่งมานั่งแจกแนวทาง แต่หนึ่งแจกแนวทางแบบนี้มานานมากแล้ว เป็นระยะเวลาประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะคะ คือพอสมควรแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ บางคนเพิ่งเข้ามาติดตามเพิ่งมารู้จัก หนึ่งขอบอกก่อนว่า แนวทางหนึ่งจะมีตัวเดียวหางเดียวนั่นคือของแท้ของจริงนะคะ คือไม่มีการมาแบบว่าพลิกผันแปรเปลี่ยนเอาเป็นตัวนั้นตัวนี้ แล้วหนึ่งขอบอกว่า หนึ่งไม่มีการให้หวยแบบนี้นะ สมมติหนึ่งให้หวยพี่ตัวเนี้ยไป สมมติหนึ่งให้ตัวเนี้ยหนึ่งให้ตัวเนี้ย รัฐบาลไทยงวดเนี้ยหนึ่งให้572หนึ่งชอบมากจริงๆหนึ่งชอบที่สุด572ฟัน5 5มา5มาแน่นอน1,000,000%หนึ่งฟัน5หนึ่งฟัน5ตามงวดที่แล้ว เพราะว่า งวดที่แล้วหนึ่งทำก็ได้5งวดนี้หนึ่งทำก็ได้5แต่งวดที่แล้วออก81188เพราะฉะนั้นหนึ่งจะไม่บอกว่าเลขล็อกหรือไม่ล็อกเพราะหนึ่งไม่รู้เหมือนกันหนึ่งไม่ได้ทำงานกองสลากเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทีนี้ หนึ่งก็จะไม่มีเลข หนึ่งก็จะไม่ได้มีเลขแบบว่าเลขแบบว่าสายด่วนเลขนั่นเลขนู่นเลขนี่คือเอาจริง ๆ แล้วอะหนึ่งจะไม่มานั่งแปลงเลขให้เลย หนึ่งให้ก็คือหนึ่งให้แค่นี้แหละ หนึ่งให้ก็คือให้แค่นี้เลยค่ะ572บางคนจะแบบว่า คือบางคนจะไปตีเลข5กับ2ตัวเดียวกัน นี่คือ5กับ2ตัวเดียวกัน7กับ1ตัวเดียวกัน อันนี้คือ คุณเก่งเอาไปตีเองนะคะ เพราะว่าหนึ่งจะไม่มานั่งตีเลขให้ เลข5จะคล้ายเลขนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือหนึ่งไม่ได้ทำให้ บางคนถามว่าทำไมแม่ ไม่ทำให้เยอะกว่านี้ หนูจะได้เล่นตามถูก แม่แปลงเลขมาเลย หนูจะได้เล่นตามถูกแทงตามที่แม่ให้มา หนูจะได้เอาไปเล่นถูกเอาไปแทงถูก ซึ่งหนึ่งบอกก่อนว่า ถ้าทำแบบนั้นน่ะ คิดเอาง่ายๆนะ คิดเอาง่ายๆ สมมุติว่าหนึ่งจะแปลงเลขขนาดนั้นหนึ่งให้ลูกค้า3ตัว สมมุติว่าหนึ่งให้เลขลูกค้าคือ1 2 3สมมุตินะ ลองฟังแล้วก็มีสตินิดนึงคนที่แบบว่า คนที่อยากเล่นหวยหรือซื้อลอตเตอรี่แบบ คุณการซื้อลอตเตอรี่อ่ะ ซื้อเลขเดียวเลยค่ะ ซื้อเลขเดียว2เลขไปกลับแค่นั้นแหละพอ อย่าไปเยอะ อย่าไปแบบตัวเหมือนตัวกลับตัวเปลี่ยนสรุปแล้วอ่ะมันจะเยอะ